ครับมื้อนี้ก็ ออกมา นัดกับอาจารย์เทพครับ อาจารย์เทพว่าสิพาไปหาหมายใหม่ครับ นี่ครับ เอามอไซค์มานะครับ มอไซค์มามันก็สิสะดวกเรื่อง การเข้าหมายครับ ไปตามซอก ซอยได้ครับ อาจารย์เทพก็ไปเก็บนกอยู่ครับได้เฉลยมาตัวแล้วครับ เดี๋ยวครับเบิ้งไม้ครับ ไม้นี่ก็ สวยงามเลยครับป่าข้าวโพดครับ บนเขานะครับ ก็มีเซียนอีกท่านหนึ่งครับต่ออยู่ครับตอนนี้ครับ อยู่ข้างในครับกำลังที่เขาไปหากันครับ นี่ครับ นกกำลังเข้ากันครับ
ว่าแล้วเห็นแวบๆตามข้างทางไอ้เต้
สวัสดีครับ
สายโหด นกป่าใช่ไหม
ป่าสังดีอยู่นะ
นกขายอีกคันนู้นด้วยนะ
แล้วกระโดดจากคนนู้นแล้วมีทางเข้าตรงนั้นนะ เข้าไป
เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ ถ้าจะได้
วางต้น ข้างในมันก็มีคันเยอะอยู่
นกป่าตอบไหมครับ
ฮะ
นกป่าตอบไหม
นั่นนกป่านะ
เสียงนกป่าเลยนะแล้วนกเราอยู่ไหนอะ
นกป่า
นกเราอยู่ทาง
ป่าหมดเลย
ข้างทางพี่อยู่
อ๋อเนี่ยเหรอ
ครับ
ที่ทาง
โอ้
ว่าต้นนี้เทพเคยตบพลาดมาทีแล้วไงไอ้ต้นเนี้ย
โอ้ไม้นี่ ยังงามเลยครับ ครับทุ่งกว้างครับ ครับหมายไหมครับโอ้ เห็นนกลงกินหญ้าเมื่อกี้เนี่ยประมาณสัก30ครับ นกลงกินหญ้า บริเวณนี้ครับ30แล้วผมมันครับบินนิดนึง หลายจัดครับ เดี๋ยวผมขี่ไปเบิ่งข้างหน้ากันครับ อาจารย์ เทพต่อสนหนุนไปแล้ว ข้างในนี่ก็บ่ ปานใด รกๆจักหน่อยมีงัวเขาเจ้านำ นี่ครับ มาหมายเก่าครับ ผมนึกว่าหมายใหม่ อาจารย์เทพ พามาครับ เป็นหมายเก่าข้างเขา นะครับ หมายนี้บ่ได้นกไปครับ นกบ่รวมเลยครับ พอมาไกลๆเบิ่ง จั่ง จำได้ครับ อยู่ใกล้ๆจั่งจำได้ว่าเป็นหมายเก่าครับ มาทางไหนบุเมื่อกี้นี่ผมจำทางมาบ่ได้เลย มาตอนแรกผมมากับ พวกอาจารย์ดำ นะครับ มาตอนแรกมากับอาจารย์ดำอาจารย์ดำพามา แล้วนั่งรถปิกอัพมาอยู่ในแคป เลยจำทางบ่ได้ครับ แต่มื้อนี้มา กับอาจารย์เทพ อาจารย์เทพพาขี่มอไซค์มาเพราะจำทางได้แล้วครับเพราะรู้แล้วครับว่ามาทางใดบัดนี้ ครับหมายนี้เคยมาแล้วครับ นี่ครับ เสียงนกเขาครับ นี่ครับมีเสียงนกป่าครับสองตัวครับ สองตัวครับเดี๋ยวผมต้องหา ต้นขึ้นกันครับบัดนี้ครับ ครับเสียงขันญี่ปุ่นครับ เสียงยังใหญ่เลยครับ ครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่งครับ ขึ้นไปแถวนี้เบิ่งครับแต่ว่าอาจารย์ดำเคยขึ้นแถวนี้แล้วครับนกบ่ยอมรวมครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ป่าสูงครับ ขัน เขามาบินเขามาตีพะเนียดเลยครับ ผมถ่ายคลิปบ่ทันครับปืนตีพะเนียดเลยครับ สุดยอดเลยครับ ถ่ายคลิปบ่ทันเลยเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ บินตีพะเนียดเลยครับ แล้วก็ขันอยู่ข้างๆประมาณบ่ถึงนาทีครับบินเขาเหยียบเรียบร้อยเลยครับ ครับอันนี้ป่าสูงครับเอาจนได้ครับป่านี่ผมเคยมาแล้วแต่ผมบ่ได้ครับรอบแรก นี่ครับ ป่าสูงครับอันนี้ครับ ป่าสูงครับ ผมแถว เขื่อนแกงเกียดแคร่ครับ เสร็จครับ มาถึง2 นาทีครับ สุดยอดเลยครับเพชรนรสิงห์จัดอีกแล้วครับ อยากจะตีครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ เปลี่ยนหมายนะครับ หมายเนี่ยก็ได้มาคนละ แต้มครับได้มาแต้มหนึ่งครับด้านเทปได้มา2ครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนหมายครับ แล้วก็ เซียนอีกท่านหนึ่งอ่ะ รู้จักกันไหมครับ ผมเคยมาต่อน้ำกันครับรอบแรกก็ติดธุระ เลยบ่ได้มาครับ ลงนู่นไหม ลงนู่นไหม ทางนู้น ตรงนู้นหน้ามีหน้าเล่น ไปต่อครับ ไปเรื่อยๆ หมายนี่หมายเป็นหมายที่ ผมก็เคยมานะครับ ทีมงานก็พามา ไหนอะ แน่ใจ ไปอีกหน่อยก็มีที่ลงวะ นู่นนกเขาบินไปตัวนึงแล้ว เดี๋ยวพี่เลยไปนู่นนะ เดี๋ยวแยกกันตรงนี้ครับเดี๋ยวไปวนมาหากันไหมครับ